ไม่มีตังเลยเหรอ
ไม่
ไม่มีตังให้เมียเลยเหรอ
ไม่มีเลย
แล้วเคยมีบ้างไหม
เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แล้วเอาไปไหนหมดอ่ะลักซ่อนเมียเหรอ
แล้วมันจะเอามาจากไหนอะ ATM เธอก็เอาหมดในบัญชีเธอก็เอาหมด ตังสดเธอก็หมดแล้วมันจะเอาตังมาจากไหนอะ
มึงนี่เสือกตกเรื่องเลยนะ เทนตกลงซื้อให้ไหมอันนี้ผีป้ามา Number 9แล้วอยากได้รองเท้าสวยๆไปวิ่งวันเย็นๆกันนะเราไปลดพุงกัน แต่ว่านี่ช่วงนี้ผีวิ่งเร็วไม่ได้เดี๋ยวลูกเรากลับอ้วนแล้วไปเลือกรองเท้าสวยๆนะ
ได้
เอ
กดแชร์กด save กดบันทึกคลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะได้รับส่วนลด100 บาททุกคนมาซื้อรองเท้ามือสองคุณภาพดีที่นี่เลยค่ะ Number 9 ตลาดคานนครศรีธรรมราชตรงกันข้ามกับห้างเซ็นทรัลนะวันนี้เราหนังรถมาอ้อยโม่เด็กให้เด็กเลี้ยงมั่งรองเท้ามือสองคุณภาพดีพี่น้องที่นี่เลยค่ะร้าน Number 9เรานั่งรถมาทางหัวถนนค่ะ เรานั่งมาทางหน้าพลูนะคะแล้วเราผ่านห้างเซ็นทรัลนะคะแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามายังตลาดคานนะอยู่ด้านหลังวัดศาลามีชัยพี่น้องเข้ามาถึงห้องแอร์เย็นช่ำเลือกได้สบายค่ะเรามีรองเท้ามือสองแบรนด์ดังๆที่คนต้องการกันเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas Vans Converse New Balance Skechers Hoka MLB รองเท้าร้านเรามีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่ทั้งของหญิงของชายเด็กๆเบาๆสาวๆนุ่มๆจนถึงรุ่นดึกค่ะใส่สวยๆใส่ตามแฟชั่นใส่ออกกำลังกายหายว่าได้ทั้งเพโปรโมชั่นตอนนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มาให้ทางร้านดูนำมาโชว์หน้าร้านรับส่วนลด100 บาทเมื่อทานซื้อรองเท้ามือสองคู่ละ390 บาทขึ้นไปค่ะหมดเขต15 กันยายนนี้แคบมาพี่น้องเพราะว่าของเรารองเท้าคุณภาพดีที่สำคัญท่านนั่งเลือกได้สบายเลือกได้ทั้งวันทางร้านไม่หว่าหรือว่าถ้าท่านมีคู่ไหนที่อยากได้สั่งร้านล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะที่นี่ Number 9บริการดีค่ะนะถึงเราไม่ต้องนั่งเลือกรองเท้าพลางเฮืออกพลางพี่น้องเพราะนั่งเลือกที่นี่ Number 9 เหมือนได้เลือกในห้างดังค่ะลงมาจากเซ็นทรัลพลาซ่าคามนนมาที่ตลาดคานแห่งนี้นะคะที่จอดรถสะดวกสบายราคาเป็นกันเองเริ่มต้นตั้งแต่คู่ละ290 บาทแต่ถ้าใครอยากได้ส่วนลดอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะท่านได้รับส่วนลด100ทันทีเมื่อซื้อรองเท้ามือสองคู่ละ390 บาทเป็นต้นไปอย่าลืมกด save กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้ไว้นะคะไม่มีตังเลยช่วงนี้ โอ้ยโมเด็กก่อน <laughs> ให้โมเด็กเลี้ยงบ้างป้าหมดเชียนคูนี่ช่วยบ้างเต้นวะ
กูนี่ครับกูนี่กูนี่เลย
คุณพี่ชอบคูนี่อ่ะเต้น
ไปเลยครับ
ครูตาได้นี่
990เอง
990เหรอ มาดามยืมตังค์ก่อนดิ
กูว่าแล้วมันเอามาจากไหนอ่ะนู้ บัตรกระจายเร็ว ATM กระจายเร็วเงินสดกระจายเร็วมาที่กูแล้วเท่าไหร่คะ
909นี่แต่ว่าได้ส่วนลดนะเพราะว่าถ้าว่ามาซื้อตอนเนี้ยที่ Number 9ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลนะซื้อคู่390 บาทเป็นต้นไปเราลดทันที100 บาทแค่แชร์เพจใหญ่นวดคลิปนี้แหละ
สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เอาคู่นี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
มันเดี๋ยวมาตังจากไหนอ่ะนวดในบัญชีก็มันนู่นแล้วนี่มึงเอาหมดเอามาจะไปจ่ายตังค์
เออเออ